พระไตรปิฎกฉบับหลวงเล่มที่ ยี่สิบห้า สุตตันตปิฎกหน้าที่ สองร้อยยี่สิบสี่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อใดที่เทวดาผู้จะจุติจากเทพนิกาย เมื่อนั้นจะมีนิมิตห้าประการ ย่อมปรากฏแก่เทวดานั้น คือดอกไม้ย่อมเหี่ยวแห้งหนึ่ง ผ้าทรงย่อมเศร้าหมองหนึ่ง เหงื่อย่อมไหลออกจากรักแร้หนึ่ง ผิวพรรณเศร้าหมอง ย่อมปรากฏที่กายหนึ่ง ย่อมไม่ยินดีในทิพอาสนะของตนหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เทวดาทั้งหลายทราบว่าเทพบุตรนี้จะต้องเคลื่อนจากเทพนิกาย ย่อมพลอยยินดีกะเทพบุตรนั้นด้วยถ้อยคำสามอย่างว่า แน่ท่านผู้เจริญ ขอท่านจากเทวโลกนี้ไปสู่สุคติ ครั้นได้ไปสู่สุคติแล้ว ขอท่านจงได้ลาภที่ท่านได้ดีแล้ว ครั้นได้ลาภที่ท่านได้ดีแล้ว ขอจงเป็นผู้ตั้งอยู่ด้วยดี เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอย่างนี้ ภิกษุรูปหนึ่ง ทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อะไรหนอแลเป็นส่วนแห่งการไปสู่สุคติของเทวดาทั้งหลาย อะไรเป็นส่วนแห่งลาภที่เทวดาทั้งหลายได้ดีแล้ว และอะไรเป็นส่วนการตั้งอยู่ด้วยดีของเทวดาทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความเป็นมนุษย์แลเป็นส่วนแห่งการไปสุคติของเทวดาทั้งหลาย เทวดาครั้นเกิดเป็นมนุษย์แล้ว ย่อมได้ศรัทธาในธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศแล้วนี้แล เป็นส่วนแห่งลาภที่เทวดาทั้งหลายได้ดีแล้ว ก็ศรัทธาของเทวดาทั้งหลายเป็นคุณชาติตั้งลง มีมูลรากเกิดแล้วประดิษฐานมั่นคง อันสมณพราหมณ์เทวดา มารพรหมหรือใครๆในโลกพึงนำไปไม่ได้ คำว่าอะไรคือลาภที่ได้ดีแล้ว คือการที่เทวดาที่ตายแล้วมาเกิดเป็นมนุษย์ มีคำสอนของตถาคตที่ประกาศไว้ดีแล้ว อะไรคือความตั้งมั่นที่ได้ลาภดีแล้ว พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าการที่ไม่มีสมณะนักบวช พระรามนเทพมารพรหมหรือใครๆในโลกชักจูงศรัทธา เขาออกจากพระพุทธเจ้าไปได้ ศรัทธานั้นประดิษฐานด้วยดี ตั้งมั่นด้วยดี ยังไม่หวั่นไหว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี่แหละเป็นส่วนแห่งการตั้งอยู่ด้วยดีของเทวดาทั้งหลาย ครั้นพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้ว ได้ตรัสสรุปเป็นคาถาว่า เมื่อใดเทวดาจะต้องจุติจากเทพนิกาย เพราะความสิ้นอายุ เสียงสามอย่างของเทวดาทั้งหลายผู้พลอยยินดีย่อมเปล่งออกไปว่า ท่านผู้เจริญ ท่านจากโลกนี้ไปแล้วจงไปถึงสุคติ ท่านจงละกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต และอย่ากระทำอกุศลกรรมอย่างอื่น ที่ประกอบด้วยโทษ กระทำกุศลด้วยกาย ด้วยวาจาให้มาก กระทำกุศลด้วยใจ หาประมาณมิได้ หาอุปธิมิได้ แต่นั้นท่านจงกระทำบุญอันให้เกิดอุปธิสมบัตินั้น ให้มากด้วยทานแล้วยังสัตว์แม้เหล่าอื่นให้ตั้งอยู่ในพระสัทธรรมในพรหมจรรย์ ทั้งหมดนี้คือข้อความในพระสูตรนี้ และจากข้อความในจวมานสูตรนี้ ก็จะเห็นว่าเมื่อเทวดาทั้งหลายเกิดนิมิตห้าประการอันแสดงว่าจะต้องจุติจากเทวโลกดังนี้แล้ว เทวดาทั้งหลายอื่นๆ ย่อมอวยพรให้เขาได้เกิดในมนุษย์ ซึ่งเขาถือว่ามนุษย์ภูมิเป็นสุคติภูมิของเทวดา เมื่อเกิดเป็นมนุษย์แล้ว ขอให้ได้ศรัทธาในพระธรรม คือขอให้ได้ฟังพระธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าฟังแล้วมีศรัทธาปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนนั้น เมื่อปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนนั้นแล้ว ขอให้ดำรงมั่นคงในพระธรรมนั้น นั่นคือ ขอให้ได้บรรลุมรรคผลคือโสดาปัตติผล เทวดาทั้งหลาย หวังจะให้เทวดาผู้จะจุตินั้นสำเร็จเป็นพระโสดาบันแล้วกลับไปเสวยสุขอยู่ในเทวโลกอีก จึงกล่าวว่าดูก่อนเทวดา ขอท่านจงกลับมาสู่เทพนิกายนี้บ่อยๆ คือ ขอให้สำเร็จเป็นโสดาบันแล้วกลับมาในหมู่เทพอีกนั่นเอง ความจริงการเกิดเป็นมนุษย์นั้นมีโอกาสทำบุญทำกุศลได้ทุกอย่าง แม้การที่จะบรรลุเป็นพระสัพพัญญูพุทธเจ้าก็ต้องเป็นมนุษย์ หากเป็นเทวดาอยู่ ก็ไม่อาจเป็นพระพุทธเจ้าได้